เอาแหนงหน่อไม้ไปแกงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แกงแหนงหน่อก่อน แกงนี่ มันสิยาวทิ้ง เสียดายมันเนาะ อ้ายข้อยเฮ็ดเวียกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่บ่บ่ถอยเบิดมื้อเลยเสียเลยบาดนี่ ตัดแล้วก็เสียบาดนี่ จูดนี่ก็เบิดมื้อพู้น อืมเอาเข้าไป แล้วแต่ท่านเนาะพี่น้องเนาะอืม ดุก็เฮ็ด ไม่ได้บังคับใคร เอาแหนงหน่อ แหนงหน่อไม้ไปแกงดีกว่า
อ่าแกงหน่อไม้วะ
จ้า
เออ เออพอได้แกงอยู่เนาะ
แกงหน่อไม้นะบ่ฮ้อนบ่เมื่อยก็เศร้าติหวาเฮ้ย ฮ้อนแดด
บ่ต้องห่วงเฮานะ
ฮะ
น้ำมีอาบ ชมมีชม
เออแม่นแหละ
เจ้านี่อยากนี่เราเฮ็ดเวียกกันแล้ว เพิ่มเขาเพิ่มเขาอยู่ดิ
อืม
เวลาเขาไปเขาเจอแล้วก็แล้วมีพระเสียหาให้เจ้าได้
แม่นแหละ ก็สิไปทางใดก็อยู่นี่แหละ
ว่าเราบ่ได้แล้วเธอเข็มหมุนหมุนนะ เข็มเขาหมุนแล้วก็ไปก็ไปตกอีกได้อีกได้
อืม แล้วแต่เข็มเนาะ แล้วแต่เข็มหมุนว่าซั่น เอ้าลุยเบิดมื้อเบิดเว็นบัดนี้แดดก็บ่ถอย โอ้ย ฮ้อนแดดนะ แกงแหนงมันนี่แซ่บ อึบ
เวินบ่ เวินบ่อีหมุนนึงว่ะ
ฮะ
เข็มมันหมุนแล้วไผก็ห้ามบ่อยู่
เออมันเมื่อโลดได้
เอาแล้ว มันเข็มมันหมุนแล้วมันไปแล้วได้ ลงทะเลบั่มบั่มเลยได้มันก็ยังบอกอยู่
<laughs> ลงทะเลอีก
ก็นั่นแหละหอดเป็นหอดเวลาเขาไปเขาไปแล้วเขาบ่รีรอแล้ว
เออ ยังอยู่ในนี่เล็ก ได้หลายเติบเลยพี่น้องแห้งหน่อไม้ แกงเหมือดใส่เครื่องแกงก็หลายเติบโห หน่อหนึ่งลูกชายเขาก็ไปลิ้น นะ สิปอกแล้วก็ต้มแกงเนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่ออีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ไปหาอาบน้ำอาบในเนี่ยนะมันจังซื่นจังควง แผลมันแห้งแน่แล้วบ่ มาได้เคยมาให้แม่ปอกเลยลูก แม่เล่นเจ้าอีกแล้วบัดนี้ ตัดอีกละ อ้าวแม่ทำไมแม่นะเอามาไหมลูก ลุงเอ้ย ลุง เอามาแม่ทำไมแม่ฮะ
แม่น้องบ่ยอมง่าย
น้องลุงมาดังไฟให้แม่นะลูก ตัดหญ้าอีกแล้ว พอแล้ว เออตัวเอาเอาเอาต่อไป โอ้ พอแล้ว เข้าไปใกล้ก็บ่ได้แล้วยันขี้ดินเลอะตีน พอแล้วโอ้โอ้ พอ โอ้ยพอก็บ่พอเอาอยู่เบิดมือเลยตายเลยบัดนี้ อืมบ่แล้วคัก เสร็จ มันยัง พอแล้ว
อะไร
พอแล้วพอแล้ว
มันวะเออเออเออ
โอ้ยเบิดมือเลยบาดนี่
เอาแค่นี้ละทั้งหมดจะค้างกันหรอ ฮะ
พอแล้วได้แล้วพอแล้ว พอ
ไปแน่วะเนาะ
พอแล้ว
อะไรมันยังไม่โตมันอยู่
ขยามันพอแล้วพอแล้ว
เรียบแน่แน่เลย
แต่แล้วงามแล้วตัวนี้ เอาไว้ข้างทางแล้วหนึ่ง
แถวโตมันสูงเอาผ้าพันเอาพอแล้วพอแล้วก็ยามัน มันเกลี้ยงแล้วพอแล้ว มันยังเมฆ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 สุสอแม่ลูก เดี๋ยวได้เติบ แกงก็ได้ครึ่งหม้อคนเดียวพี่น้อง
นี่ก็อยู่เฉยๆ
อืม
แน่นอน
อืม
อ่าอยู่อยู่เฉยๆได้แต่อยู่เฉยๆไง
เออ
อยู่เฉยๆบ่ได้ยังนะ
อืม <laughs> บ่เมื่อยบ่ เอาผ้าพันเอานี่นะ ได้แล้วบ่ต้องอันนั้นแหละมากมายดอกพอแล้ว
เนี่ยบ่พอนะเอาแต่มันแปลนนะ ถ้ามันแปลนแล้วมันก็เจ้าบ่ต้องห่วงว่ามันบ่โป่งไม้ดอกหญ้านะ
อืม
มันโป่งไม้อยู่แล้ว
มันแดดเขายังจะเมื่อย
บ่ต้องเสียดายเสียดายหญ้านะโธ่ บ่ย่านหญ้าบ่โป่งไม้ เอาแล้วเอาจนแปลนโห สูงก็ไม่เป็นหยังหญ้า
เอาจนมันแปลนบ่
ยังไม่พญาติเนี่ยแม่นบ่
ยังจุ่มหนึ่งอะนะ
เอาแล้วแม่พญาตินี่ ตู้ทิม
อืมจุดแม่พญาทิมเนาะ
เอาแล้ว แม่พญาติเสื้อโลก ทำตัวทำความสะอาด โมเมนต์เนี่ยสไปนอนตัวแป้ง มันสกปรกแหละอ้ายทางทางให้
เออหิบทางค่ะ
ทางให้มันแปลน แม่นบ่
อืม
มันพวกไม้ก็งามมันพวกไม้แห้งแห้งงามกว่าเก่า มันนั่นนี่สิไปเสียดายมันพอตัดสิละตัดโลด บ้านเพื่อนสะอาดสะอาดเลยว่ามันก็ดูดีตัว นี่คือปลูกเขาจะจัด จะจัดปลูกไม้ก็จะเป็นอย่าง จะไปปลูกเองก็ได้ว่ะ
ปลูกผักแล้วจากสองสามนานพอได้เก็บ อืม โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็